สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ เอา วันนี้เพื่อนมาเล่นด้วยอีกแล้ว ระวังเด้อจ้าเอ้ย ดู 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 ไม่เจอหน้ากันหลายวันแล้วนะคะแม่แม่ ไม่ได้เจอหน้ากันหลายวันแล้ว มาหากันอีกแล้ว มาทักทาย จ้า ระวัง ระวัง ระวังลูก ระวัง ระวัง ไล่เลย ไล่ ตี ตี ตีเลย ตีเลย ไล่ไป ไล่ไป จ้าจะขโมยอะไรเนาะ จะมาขโมยกล้วยเพชรจ้าแล้ว จะมาขโมยกล้วยเพชรจ้าแล้ว จ้า ไล่เลย ไล่เลย ไล่ ทักทาย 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 ไม่เห็นหน้ากันหลายวัน เกือบเดือน เพิ่งจะมาหา ไปไหนมา ถามสิ ไปไหนมาครับ นาน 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 อุ้ย <laughs> เอาเลย ไล่ ตี จ้า ตีเลย จ้า ตีเลย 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 ตี เอา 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 กลัวแล้ว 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 วิ่งหนี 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 เพชรจ้ากลัวแล้ว วิ่งหนีแล้ว มาเลย มาเลย มาไล่เลย ไล่เลย จ้า เร็ว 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 แม่น้อยหน่าบอกไม่ให้ลูกมา อย่า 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 อย่าไป อย่าไป แม่น้อยหน่าบอก อย่ามา อย่ามา ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา มาทำไม มาทำไม เร็ว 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 ดูหน้าตา ดูหน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะคะแม่แม่นี่ ปากแข็งแข็ง ตาโตโต มาท้าทายด้วย ท้าทายเพชรจ้า เพชรจ้าก็ไม่กลัว ผมไม่กลัว เอา เอาเลยจ้า เอาเลย ไล่ เอา เอา เลย เลย เอา มวย มวย มวยคู่เอก เอาเลย เอาเลย ไล่ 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 สู้ สู้ ดู ดู กาก็ไม่กลัว กระโดดใส่ เอา ถอยใส่ ถอยใส่ ผมก็ไม่กลัวเหมือนกันนะครับ มาเลยจ้า มาเลย มือเอาไว้ทำไม เอา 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 สู้เลย สู้เลย สู้เลยจ้า เอาเลยจ้า จ้า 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 อย่าถอย อย่าถอย <laughs> นักเลง นักเลงถอยแล้ว นักเลงถอยแล้วครับ ผมไม่สู้แล้วครับ ผมไม่สู้ ผมไม่สู้แล้วครับ แม่แม่ ผมไม่สู้แล้ว จะไปไหน จะไปไหน ฮะ จะไปไหน ถอยเหมือนกันบ่ จะถอยเหมือนกันใช่ไหม อย่าถอย อย่าถอย เอาเพชรจ้าไม่ถอย เอาสู้ไหม เอาอีกยก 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 เอาเลย เอาเลยจ้า เอาเลย จ้า สู้เลยจ้า น่ะ เห็นไหม ท้าทาย มันบอกว่ามาเลย มาเลยจ้า มาเลย อุ้ย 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 จ้า มาเลย ข้าไม่กลัว จ้าก็บอกว่าไม่กลัวเหมือนกัน โอ้ย กระโดด <laughs> กระโดดขึ้นหลัง กระโดด อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ลูก อย่ายอมแพ้ เอาเลย เอาเลย ลูกชายเลย อย่ายอมแพ้นะครับ อย่ายอมแพ้นะครับ จ้าเสียเปรียบแล้ว กากระโดดขึ้นเหยียบหลังแล้ว จ้าเสียเปรียบแล้ว กระโดดขึ้นเหยียบหลังจ้าเลย เอาเลยจ้า อุ้ย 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 เอาเลย เอาเลยจ้า วิ่ง วิ่ง ไล่ ไล่ ไล่เลย ไล่เลย ไล่เลยครับ ไล่เลยครับ น่ะ เห็นไหม เห็นไหมนั่น ไล่เลย ไปเลยจ้า ไปเลย เร็ว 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 เอา เอา เอาเลย เอาเลย ไปแล้ว ไปแล้ว อย่านะ อย่านะ จ้าบอก อย่านะ อย่านะ น้อยนะ ปะเลย ส่วนคุณแม่ก็โวยวายแล้วนะ คุณแม่น้อยหน่าก็โวยวาย เห็นลูกไปเล่นกับกา เอาเลยจ้า เอาเลยจ้า เอาเลย ไล่ออกไป ไล่ออกไป ไล่ ไล่ เอ้ย <laughs> จ้าเสียเปรียบแล้ว เอาแล้ว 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 น้อยนะ เอาเลย ไล่ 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 ไล่เลย ไล่เลย จ้าโดนอีกาเหยียบหลังแล้ว นั่น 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 เอา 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 เอาเลย ใครจะชนะ เอา จ้า เอาอีก อีก เร็ว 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 ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว มานี่ มานี่ เดี๋ยวแม่ นี่แม่อยู่เป็นเพื่อน เอาไปเลย ไปเลย จ้า ไล่เลย ไปไล่ ไปไล่ ไล่ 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 เอาอีก เอาอีก นั่น เห็นไหม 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 เอา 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 เขาอยู่สูง เขาอยู่สูง เขาอยู่สูงนะลูก เขาอยู่สูง เราอยู่ต่ำ บอกให้ลงมาเลย อย่าใช้วิธี อย่าแอบกระโดดขึ้นหลังผมนะ บอก แอบกระโดดขึ้นหลังผมทำไม นั่น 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 จ้า <laughs> เอาแล้ว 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 อย่าให้ผมมีปีกนะครับ บอก อย่าให้ผมมีปีกนะ ถ้าผมมีปีกผมจะกระโดดขึ้นหลังเหมือนกัน นั่น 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 ไม่ถอย กาก็ไม่ถอย เออ เอา ยกล้อรถใส่เลย เอาไม้เรียวไหมจ้า จ้า เอาไม้เรียวไหมจ้า กาก็ไม่ยอม สู้อย่างเดียว เอา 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 มาเลย มาเลย กาบอกว่า มาเลย มาเลย ข้าไม่กลัว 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 เออ ขู่ มีเสียงขู่ บอกว่ามาเลย มาเลย บอก ไปแล้ว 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 หนีแล้ว หนีแล้ว จ้าส่งเสียงใส่ หายแล้ว ไปแล้ว หายแล้ว เพื่อนกาไปแล้วครับ กระโดดขึ้นหลังจ้าเลย จ้าบอกว่า เสียเปรียบกาแล้ว กาขึ้นหลังผมนี่ กาขี่หลังผมแล้วครับ กาได้ขี่หลังผมแล้วครับแม่แม่ เดี๋ยวอย่าให้ผมมีปีกนะครับ กาบอก จ้าบอกว่าอย่าให้ผมมีปีกนะครับ เป็นยังไง หือ ไหนเพื่อนไปไหน วิ่งหายไปแล้ว เพื่อนวิ่งหายไปแล้วครับ ผู้ใดเฮ็ดฮั้วพังนี่ฮะ ใครทำรั้วพังครับ คุณแม่หรือคุณลูกนี่ รั้วเป๋ไปหมดเลยนี่ รั้วนี่ <laughs> รั้วเป๋ไปหมดเลย เห็นไหมนี่ ผลงานของใครครับ ของคุณแม่หรือคุณลูก ทำรั้วพังรั้วหักหมดเลยนี่ อย่าแกะ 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 เด็กน้อยขี้ดื้อ ดูตา ดู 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 ไปแล้ว ไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว เหงาแล้ว เพื่อนหายแล้ว เหงาแล้วนะครับ เพื่อนกาหายแล้ว เพื่อนกาหายแล้ว สายตาหวานแล้วนี่ ตาหวานฉ่ำแล้วนี่ เด็กน้อยตาหวานฉ่ำแล้ว ง่วงแล้วครับแม่แม่ ผมง่วงแล้ว ผมง่วงแล้ว ตื่นตั้งแต่เช้าเช้า จะได้เวลานอนแล้วครับ มาฟ้องแม่บอก มาฟ้องแม่บอกว่าอีกามันขึ้นหลังผม บอกว่า อีกากระโดดขึ้นหลังผมครับแม่ เดี๋ยวผมก็นอนพักผ่อนแล้ว จะได้เวลาแล้ว หนังท้องตึงหนังตาหย่อน ไม่รู้จักง่วงก็แม่น้อยหน่ากินได้ทั้งวัน คุณแม่กินได้ทั้งวัน ไม่รู้จักง่วง ไม่มีเวลาง่วง กินได้ตลอดเวลา เดี๋ยวผมขอตัวนอนพักผ่อนก่อนนะครับแม่ๆ ผมง่วงแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ ผมง่วงแล้วครับ ยืนเฝ้าที่นอนแล้ว ผมขอตัวนอนก่อนนะครับ พักผ่อนก่อนนะครับแม่ๆ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ น้องพลอยเพชรจ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ